สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Godzilla and Disney Channel นะครับ ก็วันนี้มีแขกรับเชิญครับบอกชื่อมา
แล้วเชิญชื่อ twenty-four hour two minutes second นะครับ ช่องนี้ไปช่องเกี่ยวเดทไป
เออ
โอเค ไป เริ่ม
โอเค ก็วันนี้อยู่กับ game ก้านกล้วย The Last Battle ครับ
The Last Battle
เออแค่หน้ามึงก็รู้แล้วหน้ามึงแดงที่ไหน
เรามาเล่นกันเลยดีกว่า
เออ
spacebar ไป spacebar ดิ
อ่ะ
อ้าว
ก้านกล้วย
กลัว
ไก่แดง งวงแดง
การกล้วยกันวงแดงครับ
โอ้โหงวงแดงต้องเล่นอังกฤษเลย เออ
random stage ไป เออ มันเล่นยังไงวะ
เราก็ต้องกดชื่อได้ชื่อหนึ่งวะ
เอ้ยเราเปลี่ยนได้นะ
กดชื่อ โอเค เอา
อะ
เอาไอสัตว์
ผิดผิดผิด นั้น
เบสราขึ้นเอง เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราตั้งชื่อเองนะ
มันตั้งได้หรือเปล่า
ได้นะ
มันตั้งไม่ได้
เอาไอ้เหี้ย แล้วแล้วมันจะให้ แล้วจะมา
มันจะอ้าวอ๋อ เราเปลี่ยนตัวได้ เป็นตัวอะไรแล้วแต่
เออ
กูเอา ก้านกล้วยมาพักก้านกล้วยก็ได้ อ้าวอ่ะงวงแดงมาแล้วงวงแดงอย่างนี้ อ่ะ spacebar ไปเลย
เออ เลิกเลิกเถอะ เลิกแมป
มันสุ่มด่าน โอ้
เลิกได้เลย
ด่าน last battle ด่านตอนสุดท้ายของมันอ่ะ
เอาไปไหนดี
นี่แหละ
เออ มา
ทำไมงงแดงแปลกๆ
ไงไงไอ้ชักเยอะชักเยอะยะตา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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีส
เตะแม่งเตะ
สายสไตล์
เสียงเอฟเฟกต์ดิยังยังฮา มา
มันเดิน
ไอสัตว์
มันเดินถอยหลังได้ไหมเนี่ย
ในเมื่อในเมื่อกูเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนช่องนี้ เราต้องกูต้องเอาชนะให้ได้
คืออะไรยิ่งใหญ่ใช่ เฮ้ยเออไปคนเดียวดิ
มา มาเลยไอสัตว์โอ้กูกูลืมกูลืมกด
ลืมกดชิบหาย
เออเออเออ มึงมามึงมานี่ไอสัตว์เอ้ยมึงมาไอสัตว์สัตว์
เป็นช่องเอ็กเรย์นะ โอ๊ยโอ๊ย
เฮียเฮียโอย
มันมันเคาน์เตอร์เนี่ยตีข้างล่างตีตูดโอ๊ย
เดี๋ยวใส่ย่อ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 
ใส่ย่อ ย่อเอาย่อไม่โดนอีกโอ๊ย
ใส่ย่อ ใส่ย่อใส่ย่อ
เอออย่า กูเลื่อนเหลือแค่นั้นอีหาย
อะ เย้ กูคือสายย่อ
กัด
สายย่อชนะครับผม
สายย่อเขา skill หลบศูนย์
สายนี่สายย่อ
เอามา
มาต่อ
ตาลอีกนะต่อ
การการนี้ใกล้กล้วยไปทางใกล้กล้วยบ้าง
มา spacebar ไปเลย มัน
สมดา
เอ้ยเราเอาเป็นนี้ว่ะอ่ะ spacebar เลยอ่า
เอ้ยเดี๋ยว มึงไม่ใครมึงมามา
เฮ้ย
มันสายย่อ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 
โอ๊ยไอ้กูเต็มหน้าเต็มหน้าไปดิเต็มหน้า
สายย่อเว้ยสายย่อย่อโอ้โห
อืมควิด
ไม่น่าโชว์ย่อเลย
ควิด ตื้อแต่ถีบ
สายย่อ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 ย่
โอ้เอ้ยเอ้ยพอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง
อย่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 อ
พอแล้วมั้ง
นะพี่สายย่อย่อย่อย่
พอแล้วมั้ง
อย่อย่อย่อ
พอแล้ว โอ้ยนี่อะไรเนี่ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
กูคือสายย่อเว้ยไอ้สัตว์
โอ๊ยทำไมมันเตะกูได้ทุกดอกเลยวะ
เทป
เตะใครวะ
ย่อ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  มึงตายมึงตาย
ตายแล้วเหรอ
กูก็ได้แล้วกูได้ท่องกูต้องชนะ
เฮ้ยมันย่อมา หลบกูโดนหลบกูกั้นกล้วยกระโดดสูงหายเหรอเพิ่งรู้
อ้าว กูคือสายย่อไอ้สัตว์
แม่ง superkick กูตายเลย
เหม็นเท้าไปละมึง
ตีนเต็มหน้ากูเลยเมื่อกี้ ไปไปต่อต่อไอ้ต่อ กูไม่ยอมหรอกอย่างเงี้ย
คราวนี้มาอย่างนี้เลยแล้วกัน
มาเอาอย่างงี้ไอเดี๋ยวเดี๋ยว อย่างนี้เลยอ่ะ อ่ะอ่ะ random เหมือนเดิมเป็นแบบเอ้ย
มา
แล้วกู
มึงมาไอ้สัตว์เอาเอา
กูเป็น นับโอ้โหแม่งเร็วจังวะ
เอาเอาตีนไปดิ เตะหน้าเลยเนี่ยเอาตีนไปตี เอาตีนเอาตีนไปเอาตีนไปเอาตีนไป
แม่ง เออ
โอ้ย
เฮ้ยทำไมกูกระโดด กู ไม่เตะอย่างเดียวเลย
ย่อย่อย่อ
เอางาเขว ทำไมกูไม่ ทำอะไร ทำอะไร เฮ้ย เออ แล้วผมไม่เก่งไปไหนวะ
อันนี้คือผู้ดีต้องชนะผู้หลายชนะผู้ร้ายเว้ย
ไม่กูแพ้ทุกตาเนี่ยนะ
กูคือตัวแทนช่องกูต้องชนะไอ้สัตว์ เออ มาอีควายกูต้องชนะ
เนี่ย มึงทำอะไรวะ
ทำเหี้ยอะไร ทำเหี้ยอะไรอยู่
ทำอะไรวะ
ตีนเอาตีนไปอ่ะตีนไป
มันตีรัวจัง เฮ้ยมันเหลือโอ้ยทำไมกูยังแพ้แล้ววะ ทำอะไร เอาอีกเออ ทำอะไร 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 เอ้ย ไอ้เจ้าตีเท่าไหร่แม่งไม่ตายกูโดนเตะทีเดียวตาย โกงมาเนี่ยมาใหม่เอาใหม่ไม่ยอม
ลองเล่นกับบอร์ดดูบ้างไหม
บอทเหรอ
อ๋อไม่ต้องอ่ะ
ไม่ต้องหรอกเล่นอย่างนี้แหละ มานี่เป็นไอ้นี่บ้างดิ วงแดงวงแดงเออ เล่นด้อมเหมือนเดิม ด่านเดิมดิ
อันนี้กูกูกลับมาล้างแค้นมึง
วิ่งมาวิ่งมาแมป วิ่งมาแมปวิ่งมาแมปวิ่ง
<laughs>
ตาย โอ๊ยโอ๊ย
ไงล่ะมึงเออไงเอามึงมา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 
วัวก้านกล้วยโกงกว่า
สัตว์เอ้ย ใช้เท้าตีใช้ตีนอะ
เออ ทำไม่ตายไง แล้วทำไมมันก็ลดเลือด
ตอนนั้น ที่ ตอนนั้นเคยที่จำได้เคยดูการ์ตูนนะแม่งโอ้โหทีบทีเดียวล้มล้มล้มอย่างกับคนอ่อนล้า แบบไอ้งวงแดงยังแบบเสียชื่อเลยอะเตะทีเดียวล้ม
วายจริง
แล้วแล้วทีพ่อไอ้ก้านกล้วยมันไม่เห็นเตะ มีแต่ลูกมันนี่แหละที่เตะ
แม่งทำเป็นใครสอนมึงว่าบุญลีสอนเหรอ
เออแม่งไม่ฝึกเองแล้วซ้ำไปแล้วก็มาฝึกคนอื่นต่อสัตว์ แล้วทำไมมึงไม่ฝึกกูมั่งฮะกูอยากเตะเตะเหมือนมึง
เออเหี้ยกูแพ้ดีสัตว์ เหี้ยกูเล่นกีตาร์กูแพ้อีกแล้วเหรอ มันโกง
ดิว game เค โอ
มี game หรือเราจะเลิกแล้ว <laughs> มัน
โอเค โอเคครับวันนี้ก็ช่องก็เซด้าแอดดิสนีย์ชแนลอ่ะก็ขอลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืมกดติดตามช่อง twenty-four hour two minutes ไงครับ เขียนว่ายี่สิบสี่ H R ทู H R ทู พิมพ์ใหญ่แล้วก็เป็นวรรคสองมินิ
เออ เออไม่ต้องไม่ต้องมึงเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิป
ใช่ <laughs> กูพูดอะไร
โอเค ใครดิโอเคแล้วเราก็ขอแล้วโถเขาก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ แล้วก็ตัด